วีดีทัศน์ประกอบการคัดเลือกบุคคลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทนักส่งเสริมการเกษตรระดับจังหวัดดีเด่น ข้อมูลส่วนบุคคล นายกิตติกานต์ ศรีธิทอง อายุ สามสิบแปด ปี ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สังกัดกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร สถานภาพสมรสมีบุตรหนึ่งคน วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปริญญาโทมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ผลงาน สาม ปีย้อนหลัง ภารกิจกรมส่งเสริม รับผิดชอบแผนงาน โครงการ ระบบส่งเสริมการเกษตร โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร โครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนางานประจำ สู่งานวิจัยกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร อาร์ ทู อาร์ จัดทำแผนเสนอความต้องการโครงการยกระดับแปลงใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภารกิจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รับผิดชอบงานตรวจราชการ และงานตามนโยบายของรัฐบาล งานคณะกรรมการอำนวยการขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญ และการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรระดับจังหวัด ซี โอ โอ ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนด้านการเกษตรระดับจังหวัด เอส ซี พี ภารกิจจังหวัดกำแพงเพชร ทำหน้าที่ผู้ประสานงานจัดทำข้อมูลในการตรวจราชการของนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำหน้าที่ผู้ช่วยเลขาคณะทำงานอำนวยการ การจัดงานกล้วยไข่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพืชอัตลักษณ์กล้วยไข่กำแพงเพชร และพืชเศรษฐกิจมันสำปะหลัง จัดทำโครงการตามแผนพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สิบ โครงการงบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท จัดทำโครงการภายใต้กรอบการฟื้นฟูเศรษฐกิจรวม เจ็ด โครงการ งบประมาณ ห้าสิบหก ล้านบาท บทบาทหน้าที่อื่นๆ ทำหน้าที่เลขานุการเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร เพื่ออำนวยความสะดวกและสนับสนุนการบริหารจัดการงานให้เป็นไปด้วยความราบรื่นและรวดเร็ว การประพฤติปฏิบัติตน ครองตน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ พร้อมให้เวลากับครอบครัวและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ครองคน รับผิดชอบงานในหน้าที่และงานส่วนรวม ให้เกิดความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้มารับบริการ ทั้งเกษตรกรหรือหน่วยงานราชการ หรือเอกชน ครองงาน จริงใจจริงจัง นำสู่ความสำเร็จ และน้อมรับฟังคำสั่งสอน คำแนะนำจากผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องและประชาชน ยึดหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ถือประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง แนวคิดในการทำงาน ประพฤติตนด้วยความไม่ประมาท พร้อมตั้งใจทำประโยชน์เพื่อตนเองและชาติบ้านเมือง ตามปัจฉิมโอวาทของพระพุทธองค์กล่าวว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงให้ถึงพร้อม ยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นด้วยความไม่ประมาทเถิด ผลการปฏิบัติงานดีเด่น ผลงานที่หนึ่ง โครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ จังหวัดกำแพงเพชร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เข้าร่วมโครงการ สามสิบสอง คน ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาศักยภาพบุคลากรภายใต้ข้อจำกัดในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมสร้างความรู้ ความเข้าใจบริบทของวิถีชีวิตเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไข่ที่เป็นพืชอัตลักษณ์ให้อยู่คู่กับจังหวัดกำแพงเพชรต่อไป ผลงานที่สอง โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตกล้วยไข่กำแพงเพชรเชิงรุก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สองร้อยยี่สิบ ราย เป็นการประสานการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรระหว่างนโยบายของจังหวัดกำแพงเพชรในการส่งเสริมการผลิตกล้วยไข่และภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรในการพัฒนางานและการพัฒนาบุคลากร อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ให้เกิดความต่อเนื่อง ผลงานที่สาม โครงการตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดกำแพงเพชรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม โครงการ งบประมาณ หนึ่งล้านสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เป้าหมายการพัฒนา สาม ประเด็น สินค้าเกษตรปลอดภัย พืชเศรษฐกิจ มันสำปะหลัง และพืชอัตลักษณ์กล้วยไข่กำแพงเพชร ทำให้เกษตรกรมีโอกาสเข้าถึงการพัฒนาศักยภาพการผลิตเพิ่มขึ้น สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไป ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง